เช็งซิมอี๊มันคือขนมหวานแห่งความสุขครับแป้งอีอะครับมันจะเป็นสัญลักษณ์ของความมงคลนะครับ
ห้าสิบหกสิบปีแล้วค่ะตั้งแต่รุ่นอากง
ผมเห็นก็ลูกค้านั่งเต็มร้านแล้วแถมหน้าร้านก็มีคนสั่งกลับบ้านอยู่ตลอดเวลา
รู้สึกว่าเราเป็นลูกพ่อพ่อไม่เคยทำให้รู้สึกว่าเราไม่เก่ง
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเด็กเจนใหม่อะรู้จักร้านเราอะน้อยก็เลยคุยกับน้องๆว่าเดี๋ยวจะต้องเริ่มทำการตลาด สมัยก่อนเนี่ยบ้านผมอากงเนี่ยต้องเข็นรถเข็นนะครับขายขนมหวานพอมาเป็นเจนที่สองอะครับเป็นรุ่นคุณพ่อนะก็เริ่มเปิดมาเป็นตึกแถวเติมคำว่าลือลั่นสะท้านโลกันเข้าไปเพราะว่าสมัยก่อนนะหนังจีนนะครับจะชอบมีคำพูดอะไรประมาณเนี้ยครับคุณพ่อก็เริ่มเอาขนมหวานเติมเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าลูกค้าเริ่มมีหลากหลายมากขึ้นก็เริ่มเอาสินค้าที่เป็นน้ำกะทิเข้ามาขายหาสูตรให้กะทิมันหอมหวานลอดช่องอย่างเงี้ยก็ไปตามหาน้ำตาลปี๊บจนเจอว่าฉันอยากได้น้ำตาลปี๊บรสชาติแบบนี้ขายดีมากครับผมมาเริ่มเริ่มมาช่วยช่วงมัธยมครับการมาตักขนมไม่ไม่ง่ายนะครับคุณพ่อเขาต้องคัดเพราะว่ามันต้องดูทั้งเรื่องปริมาณคือเราไม่ได้มีตาชั่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอ่ะทุกอย่างรสชาติมันอยู่ที่ฝีมือการตักล้วนๆ ยุคพ่อผมมาลำบากกว่าผมมารับช่วงต่อคุณพ่อก็คือให้ทำงานหนักพอเราไปซึมซับตรงนั้นเราก็ถึงเข้าใจว่าโอ้โหคนสมัยก่อนนี่ไม่ง่ายทุกวันนี้สิ่งที่เขาตั้งใจจะสอนเรามันอยู่ในหัวเราหมดแล้วการบ้านใหญ่ของผมก็คือรู้ว่าบางทีไปกินสาขานี้รสชาติอาจจะต่างไปจากบางสาขาที่เขาเคยทานอะไรเงี้ยเราต้องทำยังไงก็ได้เพื่อให้ทั้งการบริการและสินค้าเนี่ยลูกค้าเข้ามาทานเนี่ยต้องได้สิ่งที่เหมือนกันทุกสาขาตอนนี้ผมรู้สึกว่าเด็กเจนใหม่อะรู้จักร้านเราอะน้อยก็เลยคุยกับน้องๆว่าเดี๋ยวจะต้องเริ่มทำการตลาดเพื่อให้เด็กรู้จักเรามากขึ้นแล้วครับ
เราเป็นคนดื้อนิดนึงคุณพ่อเขาก็พยายามสอนพาไปฉันซื้อตรงนี้ที่ไหนทำอะไรเก็บของตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบพาบอกเดี๋ยวพาไปเที่ยวแต่จริงๆแล้วคือแบบพาไปตลาด รู้สึกว่าเราเป็นลูกพ่อพ่อไม่เคยทำให้รู้สึกว่าเราไม่เก่งไปลองสิคนเรามันผิดพลาดกันได้เราก็แค่ทำใหม่ทำจนกว่าจะดีคือด้วยตอนนี้สาขามันเยอะมากแพทแค่อยากทำให้ระบบหลังบ้านเรามันดีก่อนก่อนที่จะไปพัฒนาอย่างอื่น
โอ้โหคุณพ่อนี่เน้นเลยใช้ของดีต้องมีจิตวิญญาณทำด้วยความตั้งใจจริงๆว่าอยากให้ลูกค้าได้ทานขนมที่เขาตั้งใจอย่าเชื่อมแบบขอไปทีลูกค้ากินเข้าไปแล้วมันต้องแบบว้าวอ่ะการจัดหน้าร้านเราเรามี pattern ในการจัดของต้องเต็มเต็มจัดโหลให้สวยๆคอยเปลี่ยนให้ดูสดใหม่อยู่ตลอดเวลาช่วง Delivery เข้ามาแรกๆอ่ะพ่อคุณพ่อไม่เข้าใจแต่พอผมทำไปเรื่อยๆคุณพ่อก็เริ่มอ๋อเออมันดีเว้ยอะไรเงี้ยครับคือก่อนหน้านี้เราโฟกัสแต่เรื่องของเรื่องหน้าร้านอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ไปโฟกัสเรื่อง online marketing เราอาจจะต้องมาโฟกัสตรงนี้มากขึ้นอนาคตนะไม่แน่อาจจะต้อง rebranding เพื่อให้ดูทันสมัยมากขึ้นมีอยู่ประมาณสิบห้าสาขาครับต้อง รักในสิ่งที่ทำในการเริ่มต้นช่วงที่ต้องมาทำงานกับผู้ใหญ่เงี้ยครับคือต้องอดทนเพราะว่าสิ่งนั้นมันจะมีค่ามากๆในวันหนึ่งที่คุณโตขึ้นมาต้องขอบคุณลูกค้าประจำที่แบบว่ายังคงมาอุดหนุนอยู่ตลอดเนี่ยครับ
ร้านเราอะใส่ใจบางอย่างก็ import มาจากต่างประเทศ อยากให้ลูกค้าจดจำเช็งซิมอี๊เอาไว้ แบบไม่ได้อยากให้ลูกค้าจำแค่ว่าเข้ามากิน เพราะว่าชื่อว่าเช็งซิมอี อยากให้ลูกค้าเข้ามากิน เพราะว่าขนมมันอร่อย